เพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit Man she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเศรษฐี www.online289.com รูปแบบการแบ่งปันรายได้ เหมาะกับคนชอบชวนไม่ชอบขาย เป็นระบบออนไลน์ของคนไทย ที่ทุกคนร่วมเป็นเจ้าของ ผสมผสานระหว่างระบบเครือข่าย และระบบตัวแทนจำหน่าย เป็นระบบออนไลน์แบบเรียลไทม์ไม่ใช่ธุรกิจระบบนายทุนค้ากำไร จุดเด่นของระบบออนไลน์ 289.com คือการทำให้ผู้คนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นประสบความสำเร็จได้อย่างยุติธรรมและเท่าเทียมกัน ชนิดติดปีกบิน ทุกคนใช้เงินลงทุนหลักร้อย รับผลตอบแทนหลักล้าน อย่างง่ายๆ สบายๆ ไร้ขีดจำกัด สมาชิกทุกคนเริ่มต้นธุรกิจใช้เงินเพียง 289 บาท รับฟองน้ำเศรษฐีฟองน้ำนาโน 10 ก้อนโตๆส่งฟรีทั่วไทย พร้อมกล่องอเนกประสงค์ฟรีทันที แนะนำตรงรับรหัสละ 20 บาท จัดวางใต้สายงานใคร คนนั้นจะมีรายได้ร่วมด้วยรหัสละ 10 บาท สะสมการแนะนำตรงได้100 รหัส จะได้รับแหวนทองคำ1 วงฟรีทันที upline หรือสมาชิกแนะนำมาอยู่ใต้สายงานเราทุกรหัสที่เกิดขึ้น เราจะได้รับรหัสละ 10 บาท 8 ชั้นลึก รวมทั้งหมด 488,200 รหัส เป็นเงินมากกว่า 4,882,000 บาท เรียงเต็มชั้นรันเต็มผังลงทุน 289 บาท รับรายได้ 8 ชั้นลึก แนะนำตรงรับรายได้รหัสละ 20 บาท ทุกรหัสที่เกิดขึ้นใต้สายงานรับรหัสละ 10 บาท เริ่มต้นที่ตัวคุณนำตัวเองเข้ามาในระบบ เป็นคนแนะนำสมาชิกเข้ามา หรือ upline แนะนำมา 5 คนแรกในชั้นที่ 1 คุณจะได้รับทันทีรหัสละ 10 บาท เท่ากับชั้นที่ 1 คุณจะมีรายได้ 50 บาท ในชั้นที่ 2 คุณจะเป็นคนแนะนำเอง upline หรือสมาชิกใต้สายงานคุณแนะนำมา ชั้นที่ 2 คุณจะมีสมาชิก 25 คน คุณจะมีรายได้ 250 บาท ชั้นที่ 3 ทุกคนเข้ามาในระบบ โดยไม่ได้เสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น คุณจะมีรายได้ 1,250 บาท ชั้นที่ 4 คุณจะมีสมาชิกทั้งหมด 625 คน คุณจะมีรายได้ 6,250 บาท ชั้นที่ 5 คุณไม่ได้สต็อกสินค้า และส่งสินค้าเองเลย คุณจะมีรายได้ 31,250 บาท ขึ้นหลักหมื่นแล้วค่ะ ชั้นที่ 6 คุณจะมีสมาชิก 15,625 คน คูณ 10 บาท เท่ากับ 156,250 บาท เลข 6 หลักแล้วนะคะ 289 เป็นระบบโยนออเดอร์ แม่ไม่ขายแข่งลูก ชั้นที่ 7 คุณจะมีรายได้ 781,250 ระบบออนไลน์ 289 จะเป็นมรดกตกทอดให้ทายาทและลูกหลานคุณได้ ชั้นที่ 8 คุณจะมีสมาชิก 390,625 คน รวมทั้งหมด 8 ชั้น คุณจะมีสมาชิก 488,200 รหัส เป็นเงินทั้งสิ้น 4,882,000 บาท ทุกคนลงทุนเท่ากัน รับผลตอบแทนเท่ากันทุกรหัส ทุกคนช่วยกันสร้างครอบครัวให้ยิ่งใหญ่ไปด้วยกันค่ะ รูปแบบการจ่ายรายได้ คำนวณรายได้ทุกวัน ตัดยอดทุกวันพุธ จ่ายตรงทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ ออนไลน์ 289.com ไม่มีค่าสมัคร ไม่บังคับรักษายอด ไม่มีตำแหน่งทางธุรกิจ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คสินค้าส่งเอง บริษัทบริการจัดส่งให้ฟรี ระบบโยนออเดอร์แม่ไม่ขายแข่งลูก เป็นมรดกตกทอดให้ทายาทลูกหลานได้ ลงทุนเท่ากันทุกคน รับผลตอบแทนเท่ากันทุกรหัส เรามาร่วมกันช่วยสร้างครอบครัวเศรษฐีให้ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน ง่ายๆ สบายๆ รวยอย่างมั่นคง www.online289.com ง่ายๆ สบายๆ รวยอย่างมั่นคง ขอขอบคุณเศรษฐีรุ่นแรกของตระกูลทุกๆคน